ยูกิคนดูเยอะ แค่ดูผ่านไลฟ์ก็สนุกแล้วอ่ะ
เออเนาะ
ยิ่งมีไลฟ์มีอะไรน้องจะ entertain แบบสุดสุดพลังมาก
เพราะว่าต้องผ่านสองช่องทางบางที
คือต้อง ต้องต้องให้ได้ใจคนทางบ้านด้วย หน้าเวทีด้วย คือไม่ใช่ว่าไม่มีกลุ่มปิดน้องจะไม่เต็มที่นะ คือเต็มที่ แต่มันจะคูณสิบเลย เวลาน้องมีกลุ่มปิด คนที่คิดว่าเอ๊ะน้องยูกิมาร้องเพลงก็เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมนะคะ ถ้ามีกลุ่มปิดคือน้องจะคูณสิบในการแสดงเลย จากแบบ แดนเซอร์เคยเด้งหนึ่งเด้งสองกลายเป็นเด้งคูณสิบ
อืมต้องให้คุณคุณเปตตี้ก็เด้งตาม
ใช่เราไปเต้นหน้าห้างกัน จริง งานเสร็จก็ประมาณเที่ยงคืน
ใช่เวลานั้นประมาณนั้น
ก็กลับบ้านได้ไวขึ้น เพราะว่า
อยู่ใกล้ๆแล้วก็
อ่ามันเราไม่ให้ดึก
สถานที่จัดหรูด้วย
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนงานหมอลำที่เราดูกันนะ
แล้วมีแม่แม่พี่พี่ๆมาอยู่มาหน้าเวทีเนี่ยโอ้โห มันมีความสุข เหมือนเราแบบ เป็นนักร้องเป็นศิลปิน เวลามีคนมาดูเราเนี่ย
ใช่
เราก็จะมีความสุข นะเห็นไหมคุณน้องวิภาแวบวิภาพันธ์บอกว่า เวลามีกลุ่มปิดเนี่ยน้องจะสุดยอดมากๆน้องจะแบบ คูณสิบอ่ะ บอกเลยว่าความสนุกมันคูณสิบ ยิ่งพอ
ถ้าถ้าอย่างนั้นใครยังไม่ซื้อรีบกดซื้อเลยนะ
ต้องรีบซื้อ เพราะว่าถ้าไปเข้าใกล้ๆวันเนี่ย
กลุ่มเต็มเข้าไม่ได้
แอดมินดึงไม่เข้า
ดึงไม่ทัน
ดึงช้าเข้าไม่ทัน
แล้วก็ไลน์จะมีปัญหา
พี่คิดให้หน่อย
แล้วแอดมินก็ต้องวิ่งงานหน้างานอะไรอีก
ถ่ายงานกันยา
ใช่
เดี๋ยว
หก
รีบเข้าไป
เข้ากลุ่ม
ห้า
เข้าไปรอไว้ตอนนี้ดีกว่า
ช้า จริงๆน่ะ
ถ่ายงานกันยาหกห้าปีนี้หกหกยังไม่ครบปีใช่ไหม
เข้าช้าแต่ดูทีหลังได้แต่มันไม่สดไง
มันเหลือเลยไม่เป็น
มันไม่สดมันก็คือแบบ
ถ่ายงานกันยาหกห้าปีนี้หกหกยังไม่ครบปีอ่ะ
เขาดูกันไปหมดแล้ว
ยังยังไม่ถึง
อ่าแต่ว่าตัวเองก็จะมันไม่ได้คุยกันในช่วงที่ตัวเองแบบเขาเขาดูกัน ต้องรีบเข้าเวลาเขาดูไลฟ์สด เนี่ยเข้าตอนนี้เลย
กันยาเดือนไหนวะ
ไลน์เข้าไปรอไว้เลยค่ะเดือนเก้า
พฤ ษภาเอาอีกนาน
ตอนนี้เพิ่งเดือนห้าเลยสี่เดือน
ถ้าเข้าเร็วไปอยู่ในกลุ่มเร็วเนี่ย เวลาเปิดกล้องปุ๊บมันดูตั้งแต่เริ่มแรกเลย พอเวลายูกิขึ้นปุ๊บนะโอ้โห แล้วมันมีอะไรเซอร์ไพรส์
แล้วไม่อีกไม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเข้าไปรอก่อนนะหนึ่งได้ดูบรรยากาศก่อนล่วงหน้า
ได้ดูบรรยากาศก่อนใช่ แล้วงานนี้มันไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตอย่างเดียว
ก่อนเขาก่อนใคร
มันเป็นงานวันเกิดด้วยที่แขกมาในงานแต่งเจ้าหญิงเจ้าชาย แล้วมีพระเอกหมอลำ
มีคือมันมีหลายกิจกรรมเอาง่าย
มีพระเอกหมอลำหลายคณะมาร่วมงาน
ไม่ค่อยเก่งเรื่องนับเดือน
หลังจากคอนเสิร์ตยูกิก็จะเป็นพระเอกนางเอกหมอลำเนี่ยขึ้นเวที
ๆต้องซีเรียสนับเงินให้ครบทุก
พระเอกนางเอกหมอลำขึ้นเวทีร้อง
เรื่องค่าตั๋วเรื่องเหรอ
สุดยอดสนุกแน่นอน
อีกวงงงเดือนไหนวะ
ต้องรีบซื้อเลยนะ
แล้วก็มีนางงามด้วย
เมื่อกี้ทำงานยังลืมว่าเดือนมันสำคัญแบบไหนอ่ะลืมไป
มีมิสยูนิเวิร์สมีมิสแกรนด์ที่เป็นเครือข่ายที่เคยมา
อ๋อใช่เพราะว่า
เกาะกับห้องเสื้อศิวาลัย
ใช่เพราะว่ามิสแกรนด์ก็คือห้องเสื้อสีอะไรก็คือหลายชุด
ใช่ที่เขาเคยดูแล พวกนางงามก็จะมา คนไหนที่มีความสามารถร้องเพลงได้ ก็จะเห็นนางงามร้องเพลง แต่พระเอกมานางเอกหมอลำนี่มาเยอะแน่นอน
รีบซื้อนะครับเพื่อน
แต่จะขึ้นเวทีหลังจากที่น้องยูกิลงจากเวทีแล้ว
อืม
ช่วงที่คอนเสิร์ตยูกิก็คือจะไม่มีใครขึ้นไปปนเลยเพราะน้องต้อง step medley ยาว เมดเล่ยาวเลย แล้วก็จะมีชุดใหม่เซอร์ไพรส์จากบริษัทไหทองคำ มีชุดเซอร์ไพรส์ให้ด้วย
ทุ่มทุนสร้างมากเลยอ่ะ
จริงๆค่ะ ต้องรีบซื้อโอ้โห
ร้อยเก้าเก้านี่โคตรถูกเลยนะ
ทุ่มทุนมากอาจารย์ เอ่อ ทางทาง บริษัทไหทองคำอ่ะบอกดีใจมากที่ทำกลุ่มปิดให้น้องแล้วก็ตั้งแต่มาอยู่ไหทองคำเนี่ย ทำกลุ่มปิดไปแค่ครั้งเดียวเอง แล้วทางบริษัทเขาก็อยากจะมีแฟนคลับแล้วก็อยากจะมีฐาน เอฟ ซี น้องให้เยอะๆเขาขอบคุณมากเขาขอบคุณคุณจีจี้มากๆเลยเขาบอกคุณจีจี้ทำแบบ
ถ้ามีไลฟ์
ทำแบบนี้เขาชอบ <coughs> เพราะเขาเขาอยากได้ฐานฐานเสียงน้องเยอะๆอยากให้มีคนสนับสนุนน้องเยอะๆ อ่าใครทำอะไรก็ได้ที่เป็นสนับสนุนเขาดีใจมากเขาชอบ เมื่อน้องเป็นที่รู้จักมากใช่ไหมฮะ งานก็จะเยอะขึ้น เอฟ ซี ก็จะมากขึ้น นะฮะ มันก็จะทำให้ บริษัทก็เติบโต บริษัทเขาเติบโตเขาก็ต้องดูแลศิลปินที่มากขึ้นแล้วมันก็ฐานเสียงบริษัทมันก็ดีขึ้นถูกไหมฮะ เหมือนเราเวลาไลฟ์พูดเรื่องยูกิมีคอนเสิร์ตยูกิมาอย่างเงี้ย แล้วคนก็สนใจที่จะเข้าชมมันก็เป็นผลสำเร็จที่ใครก็อยากจ้าง
ถูก
เอ่อถ้าแบบว่าอุ้ยมีคอนเสิร์ตยูกิมีคนดูแล้วสองร้อยใครก็จะจ้าง
ถูกแต่นี่เข้าไปเป็นพันทีนึง
ถูก อ๋อบัญชีนะฮะ มันมันจะมีลิงก์อยู่จ้ะเดี๋ยวพี่จีน่าส่งลิงก์ให้เลยตอนนี้นะคะ ขายบัตรคอนเสิร์ตไปด้วยนะคะ พี่แฟตตี้ไปดูน้องคอนน้องยูกิไหมคะ
หมอลำไม่ไม่กินไปแล้วครั้งหนึ่ง
ไปดูน้องยูกิวันที่ยี่สิบสอง
ดูได้แต่ไม่ดึก
ไม่ไม่ไม่ดึกค่ะ มีคอนเสิร์ตมี มีอาหารทาน คัดลอกนะคะเดี๋ยวพี่จีน่าจะส่งเข้าไปในไลน์นะคะ
ค่าบัตรก็ไม่แพง ค่าบัตรเท่าไหร่พี่จีน่า
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีอาหารพร้อม
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะรอ
มีอาหารมีเครื่องดื่มพร้อมจ้ะ
ร้อยเก้าเก้าผมไปซื้ออาหาร
ค่ะร้อยเก้าเก้า
อยากจะไปเต้นอยากไปเต้นลำวงมาก
ก็มีลำวงค่ะเราก็สวงหน้าห้านกัน
มันตีกันนะสิ
สวงหน้าห้าน
ไม่ตีนี่ก็จัดในราคาร้อยสามสิบใช่ไหมที่ที่ที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมซีวารายการเฟ่เหมือนเดิมเหรอ
ใช่ศิวาคาเฟ่
เราจัดที่ซีวา
ตรงไหนอะ
โอเคพี่จีน่าปักหมุดแล้วนะคะ
คาเฟ่ราคาร้อยสามสิบไง
มันเป็นนายเปิดเกียร์นั่นเหรอ
เป็นที่สร้างใหม่
ใช่ปากซอย
มีที่จัดตรงไหนอ่ะ
ก็หนูจำได้ไหม
ใครเห็นบ้างพี่จีน่าปักหมุดแล้วนะคะ
ที่ ที่ลงไปแม่รามปะ
คอมเมนต์ล่างสุดเนี้ยค่ะ
อ๋อเป็นลานอ่ะ
เออตรงนั้นแหละ
ซื้อกด
ขาย
อีเต
กดคอมเมน
แบบนี้
อีที่อีที่นั้นพื้นที่ตรงนั้นแล้วทำเป็นคาเฟ่หมดแล้ว
ต์ล่างสุดนี้เลย กดดูที่คำว่าเพิ่มเติมนะคะ
สร้างคาเฟ่หมดเลยเป็นเมือง
อ๋อเลิศ
เป็นเป็นเหมือนเมืองนอกเลย
รวยเนาะ มันจะขอหุ้นสักห้าแสนไปลงทุนเนาะรวยขนาดนั้นนะหุ้นเพื่อนขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวเอ่อถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาใหม่เอาเฉพาะลิงก์อ๋อเรา กดคำว่าเพิ่มเติมมันจะ
ถ้าคนมันจะมีมีเมื่อไหร่ก็ใช้
มันจะแจ้งให้ให้ทราบหมดทุกอย่าง
ไลฟ์เซ็ตไม่ได้แหละ
ผมเป็นคนนักแข่งไม่ร่วมผมว่าถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะ
ใช่กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะแล้วก็กด
ไอดีเซฟไม่ได้บอกไว้ก่อน
กดเข้าไปในลิงก์ปุ๊บมันก็จะมี
ที่เราให้คนแพงกันนะหน้าหน้าหน้าเสาเนี่ย
เลขที่บัญชีเลยค่ะ
เออแพงดิ
อันนี้คือสิบล้าน
แล้วเขาไม่ขอห้าล้านสิบล้านอ่ะ
เออสิบ
ตอนก็จะห้าแสนเป็นตั้งต้น
เข้ามาหน้างานนะคะเข้ามาหน้างานหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เพื่อน มีอาชีพแล้วก็ได้กำไรแล้วค่อยมาใช้หนี้
เอาน้ำอีกค่ะ ดูผ่านไลฟ์สดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เปิดกล้องตั้งแต่หกโมงเย็นเลยค่ะ อุยตายหมด
วันนี้ดีกินเก่งเลยอ่ะ
พี่แฟซี่คงดีใจนะพี่แบบสั่งมากินหมดเนี่ย
เยอะมากเลย สงสัยก็มาสงสัยมา
หนูอยากดูนะคะแต่ไม่มีเงินค่ะ
แต่ที่สงสัยสงสัยก็มาเลือกตั้งที่เราพูดแบบเมื่อกี้เนี่ย
ได้ยินแต่แอปมันไม่ได้ยิน
เดี๋ยวรอ
จริงเหรอ
รอให้มีคนซื้อบัตรเกินนะคะ
เพราะว่าออกสื่ออยู่ ออกสื่ออยู่
ไม่รู้เรื่องนี่เหรอ
มีคนซื้อบัตรเกินพี่จีน่าจะรีบแจก
ระดับเฮาใช่นะเขาเป็นตำนานนะอย่าลืม ตำนานการงานเดินสาย ร้อยเวที
เดินสายไฟ
เส้นละเก้าสิบเก้า
เนี่ยชอบหมิ่นประมาทว่าฉันน่ะซื้อตำแหน่ง
ยิ่งกว่าเลือกตั้งยิ่งกว่าเลือกตั้ง
เราก็ไม่อยาก เราก็ไม่อยากฟ้องร้องไม่อยากมีปัญหา มันซื้อได้เหรอประกวดแล้วซื้อได้เหรอ
มันก็ซื้อได้จริง
มันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปแล้วสมัยก่อนไม่มียุคโซเชียลไง
เท่าไหร่ เท่าไหร่ก็ตามค่ะ
อันนี้มันซื้อได้จริงอ่ะ
ลูกสาวแม่อืมขอบคุณมากค่ะ
ซื้อได้เลย
สวัสดีน้องวิภาพร
เป็นตามผ้าหลุดเลย
รอในกลุ่มแล้วนะคะสุดยอดมาก
ตี
วันที่เท่าไหร่นะเนี่ยคอนเสิร์ต
ฉันจะกินหอยตลับอ่ะ
นะครับที่ให้ผมจอดตรงตัวแล้วพวกเขา มันมาผ้าหลุดจ้า
หนูเมย์ หนูเมย์เมย์ไหน
มีไหนละ
เมย์นักร้องใหม่ ขึ้นร้องรอบไหนมาลัย
หอยแล้วเก็บแล้ว
หมดแล้วหอย
ล้นคอ
อันนี้มาหมดให้ให้นาง
หอยหมดแล้ว หอยหมดแล้ว
อ๋อเหรอ
หอยให้กินหมดแล้วจ้า
โอ้ดีค่ะฉันอยากให้คุณแท็กซี่กินนั่นแหละ
เพราะฉันชอบหอยตลับมาก
ชิ้นเดียวพอพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ย
เราไป
พอแล้วโอ้ยเยอะไป อันนี้เป็น
หน้ากล้องอะเนาะ ออนเมื่อไหร่คะละครเรื่องนี้
<laughs> อันนี้เป็นหมึกนึ่งมะนาวแบบหมึกแบบกรุบกรุบมาก
หมึกสดมาก อิ่มขึ้นขึ้นจากทะเลศรีราชา
เขามีอส่วนด้วยอ่ะลืมสั่ง แต่ว่าอิ่มแล้วอ่ะ
อ๋อพี่จีน่าชอบเหรออสด
อส่วนใช่
มันเหมือนในนั้นไหมอสดที่เคยสั่งที่แท็กซี่รอบก่อนที่เหมือนผัดไทยกุ้งสดนั้นใช่ไหม
ฉันไม่เคยทานของสดเพราะฉันไม่ได้กินไม่ชอบกินเนาะ
ไม่แบบนั้นใช่ไหม
ชุดใหม่น้องสวยมากอืม
คนนึงคนนี้คนไม่กินผัดไทยอยู่แล้วไงกุ้งสดอ่ะแล้วมัน
ใช่ค่ะ
ผัดไทยกิน
มาแล้วกับ
เห็นทางบริษัทบอกว่า
ฉันกินผัดไทยชอบแต่ออนสดไม่กิน
จะให้น้องใส่ในงานนี้ด้วยค่ะ ชุดใหม่ที่ไปตัดมา
แป๊บเดียว พายุลง
ดีไงไม่เหลือหมดเกลี้ยง
เขาจานใหญ่มากเลยนะแต่ละอันเนาะ
ที่มันว่าทำเบรก
ที่ว่าจานเล็กๆอืม จานละสี่ห้าร้อยคุณแป๊บซี่บอกถูกมาก ใครยังไม่ได้กินข้าวมาเด้อจ้า กินน้ำกัน กุ้งทำไมเขาเหลือหางไว้อ่ะ เขาจะต้องเหลือหางไว้ทำไมอ่ะ
เหลือไว้กัน
กันอะไร
กันหมาค่ะ
กันหมาถาม ดีนะที่เราเป็นคน
ไม่ที่หลักรู้ไหมหนึ่งให้มันสวยสองให้มันดูใหญ่
อืม อืม อืม
สามให้ตัวไม่งอมาก
เพราะปกติมันจะงออยู่แล้วมันก็ได้ให้มันให้ดูใหญ่ๆอ่ะให้สวยงาม
แล้วถ้าหมาถามล่ะ จะตอบยังไง
ก็เห่าใส่มันสิ
ฮะ ก็เห่า
ก็เห่าใส่มันกลับ
เห่าใส่มัน
แต่เราก็ไม่รู้ไงเพราะเราไม่เคยถามหมาต้องถามคุณท็อฟฟี่เขาก็ถามบ่อย
อืม อืม ไม่รู้ว่าเขารู้คุยกับหมาได้เนาะ <laughs> ไม่รู้ เราก็ถามว่าทำไมกุ้งเขาต้องเหลือหางไว้แบบ เหลือเปลือกกุ้งไว้เขาบอกว่ากันหมาถาม แต่ดีนะที่เราไม่ใช่หมาอืม
อืม
อืม
ลองลอง เสือจะไปกินหน้าเลย
อิ่มแล้วเหรอ อย่าเพิ่งอิ่มสิ
หมดแล้ว แต่ไปเดินเล่นที่ห้วยขวางต่อไปเดินย่อย
อืม แต่กินทุเรียนมากเลยอ่ะตังน้อย <laughs> ทุเรียนห้วยขวางนะพันธุ์ดีมากเลยอ่ะเนาะเนยเนาะ
ๆเออแต่ว่ามันมันดัง
ใช่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแป๊บซี่เขาไปถ่ายโฆษณามาได้มาหลายล้านอยู่
มารับเพิ่มไหม
ก็น่าจะไปสักภูหนึ่งภูหนึ่งกินสี่คนก็ได้
ไม่ไม่เอา
ภูหนึ่งกินสามคนก็ได้
เป็นโคล่าก็สามารถเอาเพิ่มได้นะไม่เอานะ
ไม่เอา
กินมันก็ไม่มีหน้าท้องอ่ะเธอ
กูต้องมาพักเดี๋ยวพักทั้งวัน
เออ
เดี๋ยวตาย
ก็มีวินัยนะ
ใช่กูเหนื่อยแค่กูต้องบืนตัวขึ้นแบบที่นอนจนกว่าที่ขี้
อันนี้คือ
เออ
เกียจมาก
ปลากระพงทอดน้ำปลาแบบว่า
เพราะไม่ไม่ได้พลาสติกพลาสติก
แล้วไม่อยากจะเป็นเป็นนิสัยแบบ
กระดูกกรอบๆกระดูกกรอบๆนะฮะ
ได้ พยายาม ไปให้ได้
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มหรอกมั้งเนาะ
ปีโป้ในพี่จีน่าราดไปหน่อยดิ ต้องเป็นทอดน้ำปลาเลย
เขาตักข้าวให้ทัพพีหนึ่งพี่จีน่ายังไม่ได้กินข้าวเลยเพราะว่าพี่จีน่ากินข้าวน้อย ถ้าดึกแล้วก็ไม่ค่อยกินข้าวเท่าไหร่ เพราะกับข้าวเยอะไง
จบได้เลยครับ
อีเนยก็ไม่ดูเลยเนาะ
ว่า
ถ่ายคลิปกูทุกคนบังหน้าหมดเลย
อันนี้เป็นลาบทะเล
ไม่กูเห็นแล้วแต่มันก็เลี่ยงไม่ได้
ไม่ถ้ามึง
ขยายเอาขยาย
ถ้ามึงบอกอ่ะกูก็จะแบบว่าเอาเออยกจานออกก่อนอะไรเงี้ย
ขยายวิดีโอได้
ยืดเออขยายวิดีโอ
ไม่กูเห็นแล้ว
เธอสวยยังไงก็ต้องสวย
ขยายมันก็เป็นเหมือนเดิมเธอ เห็นปะ คือมันเยอะมากไง
อ๋อไม่เป็นไรอย่างนี้ได้
ใช่ว่าเรากินข้าวนะให้มันสมจริงใช่
เก๋ๆอืมถูก
จะมาแบบตั้งใจเป๊ะเลยไม่ได้ก็เราถ่ายอยู่ในโต๊ะอาหาร
แล้วก็เรียนรู้การถ่ายไปเรื่อยๆรอแอดมิน confirm อ๋อค่ะ ใครที่ยังไม่ได้รับการ confirm นะ กดสติ๊กเกอร์บ่อยๆก็ได้ค่ะ
Confirm เข้ากลุ่มใช่ไหม
เพิ่มเข้ากลุ่ม
ตอนนี้มีกี่กี่กี่คนแล้วที่นั่งเข้ากลุ่ม
โอ้สองสามพันแล้วค่ะ เยอะมาก แค่บอกว่าน้องยูกิจะมาร้องเพลงนี่ก็
นี่นี่
วันเดียวก็เข้าไปเป็นพันๆแล้วค่ะ
อ๋อจริงเหรอว้ายตายแล้ว
ใช่ ที่จะมาดูหน้างานอีกเป็นหลายเป็นร้อยเลยค่ะ
อืม
อุ้ย
คุณจะพี่บ้างนี้ยัง
ใช่ เดือนหนึ่งสามสิบวันใช่ไหมถ้าศิลปิน มีงานเฮงๆจริงก็คือสามสิบวันเต็มใช่ไหมแต่ยูกิสามสิบวันมีงานสี่สิบหกวันก็สี่สิบหกคิว ล้นไหมฮะ
เพราะว่าไม่มันล้นอยู่แล้วเพราะวางวันต้องวิ่งสองสามงาน
บางวันวิ่งสองสามงาน ก็นั่นคือหมายถึงว่าคนจ้าง นั่นคือฐานเสียงนั่นคือคนสนใจ
บางทีเราไม่ได้เห็นเขาหรอกว่าเขามีงานไม่มีงานแต่พอไปดูเลยจริงๆเขางานแน่นทุกวัน
ใช่ ไม่ใช่ร้องวันนี้หยุดพักห้าวันอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ยูยูกิร้องวันนี้เสร็จ อีกห้าชั่วโมงหกชั่วโมงต้องไปแสดงที่นู่นต่อ
คืออยู่แต่บนรถอย่างเดียวอ่ะเธอนะ
อยู่บนรถอย่างเดียวสองชั่วโมงเสร็จปุ๊บบางที่น่ะ ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี ยังน้อยต้องมาโพสต์ขอโทษเพราะต้องรีบไปอีกงานหนึ่ง อ๋อ เอฟ ซี บางงานเขาเขาเขาเข้าใจ
เราเข้าใจอยู่แล้ว
พอน้องไปถึงปุ๊บบางทีก็ขึ้นเวทีเลย
ใช่
บางงานขึ้นเวทีเสร็จต้องลงลงเสร็จปุ๊บขึ้นรถตู้เลยอาจจะมีโอกาสที่จะคุยกับ เอฟ ซี ได้น้อย เพราะต้องรีบต้องรีบไป
ใช่
งานต่อ <coughs> เดี๋ยวจะไปห้วยขวางต่อเลยไหมหรือว่ารีแลกซ์สักครู่
ไม่ยังยังไม่ได้แล้วไป
ใช่ <coughs> จะไปห้วยขวางเพราะที่นั่นทุเรียนอร่อย
จีน่าจีน่าเขาอยากกินทุเรียนไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณเพชรซี่ก็ซื้อให้กิน
สักพักหนึ่งไงไปถึงนู่นก็แบบ
กล่องโฟมเล็กๆอ่ะเนาะ
เอากล่องโฟมเล็กๆไม่เดี๋ยวแบ่งให้เนยกินด้วยก็ได้พี่ไม่ได้กินคนเดียวหรอก
เออ นะขอบคุณมากเลยแต่ก็อยากกิน
<laughs> เพราะคุณเปตตี้เขาเขาได้ตังค์มาเยอะ เขาไม่มีปัญหาหรอก
ไม่รวยค่ะ
เออเขาไม่รวยแต่ว่าทุเรียนเขาไม่ได้รวยแต่ว่าทุเรียนปูเดี๋ยวจะเลี้ยงได้
อืม เห็นไหม ไม่มีปัญหาเขาบอกไม่มีปัญหาใครนะ
เราไม่กินทุเรียนค่ะ
ไม่เพื่อนกินได้
เพื่อนกินได้เออเห็นไหมอยากกินก็ซื้อกินเลยเห็นไหม
ก็ซื้อกินเลย
เห็นไหมอย่างนี้ตบมือ
ตบมือสิตบมือ เห็นไหม วันนี้เป็นวัน
ต้องเอาขัดกล้องมาหน่อยนี่
เออเห็นไหม เนี่ยคุณแพทซี่นะฮะ
นี่นี่นี่คุณไปซี่
เจ้าของโมเดลลิ่งหลักพันล้านนะคะ
นี่นี่นี่เจ้าของประเทศ
กูอยากกินทุเรียนกูจะอ้วกมากเลย
เพิ่งบินมากลับมาจากฮ่องกงล่าสุด
เพิ่งกลับจากฮ่องกงไปถ่ายงานโหเกือบสิบล้าน
ไปแต่งงานโฆษณามาน้องน้องมาจากอังกฤษนายแบบมาจากอังกฤษหล่อมากนายแบบอังกฤษหล่อมาก
ใช่ นางแบบอังกฤษ ใช่
รู้สึกว่าค่าตัวรู้สึกรู้สึก เจ็ดแสนเฉพาะแบบว่ามาฝั่งนี้ก็เจ็ดแสนแล้วสองคนอ่ะล้านสี่
ใช่ เป็นล้าน
สองตัวเป็นล้าน
แล้วถือสัญญาเป็นปีอีก
เป็นปีไอ้นี่แค่งานเดียวนะ
ที่สุด บอกเลยว่าคอนเสิร์ตยูกิเนี่ย คนสนใจที่จะเข้าชมเยอะมาก ยิ่งมีกลุ่มปิดแต่ละครั้งเนี่ย ความความเป็นนัก entertain เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน เช็คบิลเลยนะ ไม่ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่า แต่ละงานแต่ละงานเนี่ย ต่อให้น้องร้องเพลงเดิม แต่ความมันก็จะต้องไม่เหมือนเดิม ต้องคูณสิบขึ้นไป ต้องคูณสิบหน้าเวทีต้องแบบแดนเซอร์จากเคยเด้งสี่กลายเป็นเด้งสิบวันนั้น
แล้วก็จะได้เจอพี่จีน่าเด้งด้วย
ใช่
ต้องเจอพี่จีน่าเด้งด้วยนะ
ถ้ามีเพื่อนเยอะๆพี่ก็จะ
เด้งสุดพลังเนี่ยต้องต้องชวนคุณเฟสซี่โมเดลลิ่งไป
เด้งสนุกเด้งได้มากใช่ ไปต้องชวนเขาอยู่แล้ว เพราะว่างานนี้คือเขาขายบัตรเข้าอยู่แล้ว มันไม่ใช่แบบว่า มันไม่ใช่การ์ดเชิญ
ถูก ถูกก็ต้อง
ก็คือใครอยากมาเป็น เอฟ ซี ยูกิอยากมาดูยูกิก็เราดีใจเราเราปลาบปลื้มเลยนะฮะ
ถูกต้อง
ก็ถือว่าน้องทำให้มีคนคนหนึ่งที่อยากจะมาดูน้องได้ บัตรเพียงหนึ่งใบเนี่ย มันไม่ได้เพียงได้แค่เงิน มันได้ใจด้วยนะฮะ
และที่สำคัญได้ทานอาหารด้วยค่ะ
ได้ทานอาหารด้วย งานนี้มีอาหารเยอะมาก
เอาง่ายๆ บัตรบัตรเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
นะฮะ บัตรร้อยเก้าเก้า
บัตรร้อยเก้าเก้าคุณเอามากิน
สองร้อยมีทอน
อืมแล้วคุณไม่คุณคุณจะไปกินเอา
สองร้อยมีทอน
สมมตินะคุณเอาสองร้อยนี้ไปกินข้าวอ่ะคุณได้แค่กินข้าวนะแต่นี้แต่นี้คุณได้ดูยูกิด้วย
ได้แค่กินข้าว ใช่ ได้ดูยูกิได้ดูได้กินอาหาร
ถูก
เยอะมากอาหาร
ไม่นายรับห้าร้อยสามสิบสองคนเขาไปเข้าบ้านไม่นายใส่เทียนเลยสิ
ใช่ครับคุณบ้านคุณนายสายเพียรได้
เข้าไปสิราคาเท่าไหร่หรือเปล่า
เอาคิดว่าใครมีตังค์เยอะที่สุดสี่คนเอาเธอยื่นบิลดู เธอยื่นบิลให้สี่คนเนี้ย
เธอยื่นให้ถูก
เอาเร็วๆ เอาจริงๆสี่คนเนี้ย
เอาจริงๆเธอคิด เออ
สี่คนเนี้ย เธอยื่นบิลดูว่าใครมีตังค์เยอะสุด
ใครมีตังค์มากสุดเอาเร็ว
เอาเร็ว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 เอา
เร็ว เอา
เธอคิดว่าใคร
เอาขอขออนุญาตไลฟ์สด
เธอต้องเชื่อนะอ่าเธอเชื่อ
เธอเธอต้อง
อ่ะอ่ะไปแล้วว้ายถูกคนด้วย
อะไรฉันรวยแบบฉันอีก
ถูกคนค่ะ
โอเคนะ
เขาดูออกว่าใครมีเงินล้าน
เราจะกินจนสักวัน คือน้องเขาดูโง่เฮงออกว่าใครมีเงินล้านอ่ะกล้องจับถ่ายทอดสดทันทีเลยอ่ะ
เออ ใช่
บางครั้งเราก็ต้องจน
นะฮะ
มี
บ้างเนาะ
สแกนตรงไหนคะลูก
สแกนนะ
เห็นไหมฮะตอนนี้น้องเขาไม่กล้า เขาไม่กล้า คือจะยื่นบิลให้พี่ก็กลัวว่า เอ๊ะ พี่เดี๋ยวดูเหมือนมีตังค์อ่ะแต่ก็มีอยู่
ความน่า
แต่ไม่ได้มีเยอะ มีห้าสิบ
นี่มีหกสิบ
แต่นู้นเขามีหลักล้าน
แล้วน้องเขาดูโหโหเฮงได้นะว่าคนนี้
ดูโงเฮงลุก นี่ขนาดสูทดำเนี่ยทองคำขาว
ก็ช่วยไม่ได้นะ ช่วยไม่ได้นะ
นี่หลักแสนนี่หลักแสนนี่ก็รวยอยู่แต่หลักแสน
หลักแต่ หลักแต่
แสนล้านจ้า
อันนี้นาฬิกายืมเพื่อนเอา
พรุ่งนี้แล้วนะ
สองสาม
พรุ่งนี้อะไรคะ
สามสองศูนย์
ได้เสื้อด้วยนะคะพี่จีน่ามางานน้องยูกิว้าว มีเสื้อด้วยสุดยอดมาก
ได้เสื้อ เห็นไหม ไม่ไม่น้องน้องคนไหน
อุ้ยแม่ติ๊บรัวเลยค่ะเห็นไหมคะติ๊บรัวไปหมด ขอบคุณมากค่ะ ไปค่ะบ๊ายบาย
ไปไหน